สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้เป็นความรักนะคะ ของชาวธาตุดินแล้วราศีพฤษภกันย์มกรนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ค่ะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทย ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ราศีธาตุดินตามช่องของเปิ้ลหรือเปล่า เช็ควันเกิดของคุณที่ใต้คลิปดูก่อนได้เลยนะคะ ถ้าใช่คลิปนี้คุณดูได้นะคะ กับอีกแบบหนึ่งคือถ้าคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆแนะนำให้หาลัคนานะคะดู2อย่างประกอบกันค่ะ ลัคนากับราศีเกิดหรือว่าวันเกิดเนาะสองอย่างร่วมกันก็จะทำให้ดวงแม่นยำมากขึ้น เพราะคลิปแบบนี้เป็น general reading ทำให้คนหมู่มากเนาะ พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณดู2อย่างผสมกันเนาะ มันจะเป็นตัวคุณได้มากที่สุดนะก็แนะนำแบบนั้นก็แล้วกัน แต่ถ้าเกิดใครไม่รู้เวลาเกิดไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ยึดราศีเกิดของเราเป็นหลัก ส่วนใครสบายใจกับการดูราศีแบบไทย ดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถดูได้เช่นกัน ง่ายๆเลยคือดูเป็นแนวทางเนาะ ถ้าฟังแล้วมันตรงกับเรื่องราวของคุณก็เอา สถานการณ์คำแนะนำของไพ่ไปปรับใช้ก็แล้วกันนะคะ ข้างหน้าเรามีไพ่5สำรับเหมือนเดิมนะ มี Tarot Character Emotion Card อันนี้ยังสั่งได้อยู่นะจ๊ะ เผื่อใครอยากได้ แล้วก็วันนี้เปิ้ลจะใช้ Rune Love ด้วยเนาะ แล้วก็ไพ่คู่บุญเหมือนเดิม แล้วก็ Story of Love ค่ะ มาเริ่มกันเลย คนธาตุดินพฤษภกันย์มกรนะคะ ในวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคมนี้ความรักจะเป็นยังไงบ้างทุกสถานะก่อนเนาะ มาดูว่า energy ไพ่คู่บุญอยากจะบอกอะไรคนธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มกร คนธาตุดินไหนไพ่อยากบอกว่า ดูหน่อยซิ พื้นที่แห่งความสำเร็จสงสัยจะมุ่งมั่นกับการทำมาหากินบ้าง <laughs> แต่คนธาตุดินเป็นคนที่รักความมั่นคง รักความมั่งคั่งอยู่แล้วเนอะโดยเฉพาะคนราศีพฤษภใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็แน่นอนค่ะพื้นที่แห่งความสำเร็จแปลว่าเดือนนี้ช่วงนี้15วันนี้คุณจะมุ่งมั่นความสำเร็จมุ่งมั่นของการทำมาหากินนู่นนี่นั่นไม่ว่าคุณจะ status ไหนก็ตามนะเปิ้ลคิดว่าเรื่องงานเรื่องเงินคุณน่าจะให้ความสำคัญมากกว่าความรัก หรือคุณอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักก็ได้นะโดยที่คุณไปพบเจอใครบางคนจากเนี้ยพื้นที่แห่งความสำเร็จเนี่ยมันเป็นได้หลากหลายเนอะอาจจะเป็นที่เรียนมหาวิทยาลัยโรงเรียนที่ที่คุณเฉลิมฉลองหรือรับรางวัลเกียรติยศต่างๆหรืออาจจะหมายถึงที่ทำงานของคุณแบบนี้ก็ได้อะไรที่มันทำให้คุณมียศถาบรรดาศักดิ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีแบบอะไรที่มันมีความมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นเปิ้ลนับรวมหมดเลยว่าคุณอาจจะได้ไปเจอใครที่นั่นก็ได้ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่ค่ะหนูไม่ได้โฟกัสเรื่องความมั่นคงอะไรเลยหนูอยากจะโฟกัสเรื่องความรักเป็นไปได้ว่าเราจะไปเจอคนที่นั่นแบบนั้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าพื้นที่แห่งความสำเร็จจะลิงก์กับคนธาตุดินยังไงบ้างเราเริ่มกันที่ Character Emotion Card ก่อนเนอะว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมจะเป็นยังไงบ้างมาค่ะ คนธาตุดินอารมณ์ช่วงนี้จะเป็นยังไงเอ่ยไหนมาดูหน่อยซิ มาค่ะคนธาตุดิน ไพ่บอกว่าพูดจาดีมีวาทศิลป์ เนิร์ด รักครอบครัว โมโหร้าย รักเดียวใจเดียวแล้วก็บ้าอำนาจโอเคระมัดระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงเนาะมันมีโมโหร้ายกับบ้าอำนาจเป็นไปได้ว่าจะเป็นตัวเราหรือคนที่อยู่ในครอบครัวของเราหรือแฟนเราคนรักของเราก็ได้เพราะฉะนั้นดูดีๆค่ะว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะแต่เท่าที่เห็นเนี่ยแน่นอนไอเนี่ยพูดจาดีมีวาทศิลป์กับเนิร์ดเนี่ยคุณน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินแล้วก็ปกติค่ะคนธาตุดินเป็นคนรักครอบครัวซะส่วนใหญ่อยู่แล้วรักเดียวใจเดียวเพราะฉะนั้นใครที่มีคู่แล้วเปิ้ลมองว่าไม่ได้มีปัญหาความสัมพันธ์เนาะในเชิงว่าจะเลิกลาหย่าร้างหรือว่าแบบจะไปมีคนใหม่จะไปแอบนอกใจอะไรเงี้ยไม่มีแต่ว่าถ้ามันจะมีคืออาจจะเป็นเรื่องเนี้ยความบ้าอำนาจความแบบทำไมไม่ทำอย่างที่ฉันต้องการอาจจะอยาก control ควบคุมต่างๆอันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้เนอะให้พูดจากันดีๆค่ะแล้วทุกอย่างมันจะโอเคถ้าเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันไปเนี่ยช่วงนี้อาจจะเหมือนแบบห่างๆกันหน่อยเอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องการงานอะไรแบบเนี้ยก็จะดีแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะคืนดีเปิดใจพูดคุยกันก็ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพูดจาดีมีวาทศิลป์ถ้าช่วงนี้คุณจะพูดจะเจรจาในเรื่องการงานหรือว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เหมือนหาทางออกร่วมกันนะเปิ้ลมองว่าสามารถทำได้แต่ว่าให้อยู่บนหลักการก็แล้วกันนะอย่าใช้อารมณ์เนี่ยบ้าอำนาจกับโมโหร้ายมันคืออารมณ์ใช่ไหมถ้าคุณเบรกตรงนี้ไปได้แล้วใช้การพูดจาแบบมีวาทศิลป์คือใช้เหตุผลใช้ไหวพริบใช้ตรรกะในการพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะทุกอย่างมันจะโอเคมากๆเลยนะคะอ่ะก็ประมาณนี้โดยรวมก็ถือว่าดีนะไพ่ออกมาก็ดูแบบโอเคยกเว้นเรื่องอารมณ์เท่านั้นเองอาจจะเป็นคุณหรือคู่ของคุณก็ได้ที่อาจจะมีความโมโหหงุดหงิดอะไรเล็กน้อยซึ่งก็ระมัดระวังและทุกอย่างจะโอเคนะคะต่อมาเรามาดูไพ่ทาโร่กันบ้างเริ่มต้นที่คนโสดค่ะโสดสนิทเลยก็ได้หรือโสดแบบมีคนกิ๊กกักอะไรเงี้ยเรามาดูกันว่าคุณจะมีความรักมาทักทายไหมในช่วง15วันนี้เนาะ ครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมคนโสดธาตุดินไหน มีไหมไหนดูซิฉันก็อยากจะให้มีเหมือนกันนะเพราะฉันก็ธาตุดินเหมือนกันมา มีไหมคะความรักของคนธาตุดินนะพฤษภกันย์มกรค่ะคนโสดไพ่บอกว่าไอ้ยะ สองถ้วยฉันกรี๊ดกว่าใคร The Star ว้าว1เหรียญโอ้ย Hierophant คุณพระ2ดาบ แล้วก็10เหรียญเฮ้ยมันดีมันจึ้งมันแบบสุด อ่ะมาถึงแม้คุณจะเป็นคนโสดไม่ต้องบอกแบบนี้ค่ะแปลว่าคุณจะดูมีออร่ามีเสน่ห์มากๆเลยนะอาจจะเป็นเพราะคำพูดคำเจรจาคุณหรืออะไรก็ได้เนาะมี Hierophant ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนพื้นที่แห่งความสำเร็จเหมือนกันคุณมีโอกาสเจอคนที่เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณในแนวที่แบบจริงจังนะเพราะว่า1เหรียญอะไรขึ้นมาเปิ้ลมองว่าคนคนนี้ถ้าคุณได้เจออาจจะเจอแล้วหรือยังไม่ได้เจอเนี่ยเดี๋ยวมันจะเจอในช่วงนี้เนี่ย จะเป็นคนที่คุณอะอยากจะลงเอยกับเขาได้เลยอะ10เหรียญกับ1เหรียญขึ้นมาเปิ้ลมองว่าคนคนนี้ถ้าเข้ามานะมีโอกาสสูงที่จะรักและพัฒนาแบบมั่นคงในเชิงเป็นจริงเป็นจังเพราะเราเป็นคนธาตุดินเราเป็นคนที่แบบอยู่บนตรรกะอยู่แล้วนะว่าคนที่เข้ามาถ้าจะสานสัมพันธ์ได้มันก็ต้อง1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งคนคนนี้มี potential ใช้คำนี้มีความเป็นไปได้สูงเนาะแล้วมี2ถ้วยขึ้นมาแปลว่าคุณไม่ได้ชอบเขาคนเดียวค่ะเขาก็จะมีใจชอบคุณเหมือนกันแล้ว The Star เนี่ยแปลว่าคุณจะมีเสน่ห์มากๆในช่วงจังหวะนี้บางคนนะมี Hierophant ขึ้นกับ The Star ขึ้นมาก็ต้องบอกว่าบางคนอาจจะไปมูมาไปขอคู่มาหรือใดๆก็ตามก็ดูดีๆค่ะว่าตรงกับที่คุณขอไหมนะแต่ว่าไม่อยากให้คุณมโนมากเกินไปบางคนมาดูดวงกับเปิ้ลเนี่ยบอกว่าแบบมีคนเข้ามาพอดีมันแบบเหมือนจะใช่เลยค่ะแล้วคุณก็เหมือนแบบ ไม่ได้ใช้สมองในการเลือกนึกออกปะคุณจะคิดว่าคนที่เข้ามาคือคนที่แบบฟ้าประทานมาแน่ๆเลยแล้วมันทำให้เราอาจจะเหมือนแบบ หน้ามืดตามัวใช้คำนี้นะมันมีนะเพราะฉะนั้นเราต้องกรองดีๆค่ะว่าใช่คนที่เราขอมาจริงๆไหมอาจจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์นะซึ่งเปิ้ลเชื่อว่าคุณจะค่อยเป็นค่อยไปมีแนวโน้มว่าจะเจอจากหน้าที่การงานหรือการเดินทางหรือออนไลน์ก็ได้นะ สองดาบขึ้นมาเนี่ยแปลว่าคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันอายุต่างกันนิสัยต่างกันก็เป็นไปได้แต่ว่ามันมีความรักกันอยู่ตรงนั้นเนาะหรืออาจจะเป็นรักทางไกลรักออนไลน์รักแบบต้องผ่านโซเชียลมีเดียอะไรแบบนี้อาจจะไม่ได้ทางไกลก็ได้นะเพราะมันไม่ได้ขึ้นทางไกลขนาดนั้น ทางไกลก็ได้หรือมันจะเป็นการสื่อสารส่วนใหญ่ผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือเจอกันตอนแรกอาจจะไปแบบเจอกันใน story เจอกันใน IG อะไรแบบนี้หรือแอปพลิเคชันหาคู่แบบเนี้ยก็ไม่เป็นไรนะแต่เปิ้ลมองว่ามันมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กันได้แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปถ้าใครขอพรมาเปิ้ลเชื่อค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคู่มาให้คุณเพราะมันขึ้นมาทั้ง The Star ทั้ง Hierophant เลยนะเป็นไปได้สูงว่าคนคนนี้คือคู่ของคุณแต่อย่างที่บอกอย่าหน้ามืดตามัวเราต้องดูไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะแต่มีโอกาสที่คนคนนี้ที่เข้ามาเขาจะมีความพร้อมสูงแล้วนะนึกออกปะเปิ้ลมองว่าเขาน่าจะแบบหน้าที่การงานการเงินมีความมั่นคงดูเป็นผู้ใหญ่ใดๆก็ตามซึ่งก็ถ้าใครเจอแล้วก็มากระซิบบอกเปิ้ลด้วยมันเป็นพลังงานไพ่ที่ดีมากเลยไม่รู้จะพูดอะไรเนาะว่าทำไมไม่ดีเปิ้ลคิดว่าคุณพร้อมแล้วล่ะพลังงานของคนที่เข้ามาดูไพ่อันนี้ที่เป็นคนโสดธาตุดินอ่ะคุณมีความพร้อมที่จะสานสัมพันธ์ละ เนาะเพราะฉะนั้นก็เปิดใจค่อยๆสานสัมพันธ์กันไปดูไม่ต้องรีบมากแต่ว่าถ้าเกิดช้าๆคุณจะได้เจอคนที่ใช่ของคุณแน่นอนนะคะก็ยินดีด้วยนะต่อมาเรามาเปิด Love Story Oracle กันบ้างว่าเขาจะแนะนำอะไรคุณนะสักหนึ่งใบคนโสดธาตุดิน ยังไงเอ่ย happiness ใบนี้เป็นวาดเองด้วยนะ เป็นใบเดียวในสำรับที่เป็นการวาดของเปิ้ลเอง มีความสุขแน่ๆ อะไรมันจะวีดวายกระตู้หูขนาดนี้ นี่ยิ้มไม่หุบเลย เพราะว่าอีฉันก็เป็นคนโสดธาตุดินเช่นกันนะ ต่อมาเรามาดู rune love กันบ้างค่ะว่าไพ่ rune ความรักเนี่ยจะบอกอะไรคุณสักหนึ่งใบอะมาอยากจะแนะนำอะไรให้คนโสดธาตุดินสักหนึ่งใบเอาดีออกมาเลยเอาเลยแล้วกันเนาะแอนซูสค่ะ เป็นไพ่เทพด้วยนะ เทพเจ้าโอดินนะ จริงๆเป็นอักษรเทพเลยเนาะที่เกี่ยวกับเทพเจ้าโอดินเนี่ยมันเหมือนกันนี้เลย แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนำพามาให้คุณจริงๆ คนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้ครบเครื่องเป็น Hierophant แบบนี้เป๊ะเลย คือแน่นอนคุณเจอจากเนี่ยเห็นไหมอยู่ในห้องสมุดไปแล้วว่า คนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้ คนอาจจะเจอเขาเนี่ยจากที่เรียนมหาวิทยาลัยอาจารย์เขาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่มีความรู้เป็นที่ปรึกษาแบบเนี้ยได้หมดเลยนะ แต่เนี่ยแหละมันจะมีความแบบ มีความเขาเรียกอะไรมีความรู้อะไรแบบนี้เนาะแล้วความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นความรักแบบค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่มากๆเนี่ยป้าถึงบอกว่าเฮ้ยมันเป็นความมั่นคงนะเพราะว่าไม่ได้แบบเป็นรักแบบ หวือหวาไม่ได้เป็นแบบเหมือนเด็กๆเจอกันแล้วรู้สึกตื่นเต้นอะไรเงี้ยไม่อันเนี้ยป้ารู้สึกว่ามันเป็นความที่เรารู้สึกว่าเจอกันแล้วก็แบบโตๆกันแล้วแล้วก็แบบค่อยๆศึกษากันไปในเชิงแบบจริงจังอะที่จะอยากพัฒนาไปเป็นครอบครัวแบบนี้จริงๆซึ่งก็ไพ่มันดีหมดเลยเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะก็ยินดีล่วงหน้าใครเจอแล้วก็มากระซิบบอกเปิ้ลด้วยนะจ๊ะ อยากให้เจอบ้างเหมือนกันต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างค่ะ มีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะเนาะมาดูกันว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาไหมหรือจะเป็นยังไงมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มกรนะคะความรักของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมจะเป็นยังไงบ้างมาธาตุดินนะคะ เด็กถือไม้1เหรียญเหมือนเดิม5ถ้วยทำไมล่ะ High Priestess ว้าว6ไม้ค่ะแล้วก็2ถ้วยโอเคคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมันก็มีความรักอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะเปิ้ลคิดว่าบางคนอาจจะเป็นการเพิ่งเริ่มต้นสานสัมพันธ์เนอะมันมีทั้งเด็กถือไม้แล้วก็มี1เหรียญ มันอาจจะต้องเป็นไปอย่างช้าๆเนาะ5ถ้วยขึ้นมาถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเพิ่งเจอพูดคุยกันเปิ้ลไม่ได้มองหรอกว่าคนคนนี้ทำให้คุณผิดหวังเสียใจเนาะ5ถ้วยมันหมายความว่าคุณอาจจะติดอยู่ในความทรงจำที่ไม่ค่อยดีมีแผลมีปมก็ได้อาจจะเป็นตัวคุณหรือคนที่มาคุยกับคุณก็ได้อาจจะเคยผ่านความผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักมาแล้วก็อาจจะยัง move on ไม่ได้ 100%ไม่ได้แบบหมายถึงว่ารอคอยคนเก่าอะไรอย่างนี้นะแต่หมายถึงว่ายังรู้สึกแบบฉันไม่ดีพอฉันยังหลอนกับเรื่องความรักที่ไม่ดีกลัวจะมีแบบเหมือนคนใหม่จะมาทำซ้ำกับเราอีกอะไรแบบนี้มันเป็นทอมาเนาะที่มันเกิดขึ้นในใจซึ่งไพ่ใบนี้มันหมายถึงเป็นตัวคุณหรืออาจจะเป็นคนที่คุณดิวอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นอะไรแปลว่ามันรีบไม่ได้ค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความเข้าใจแล้วค่อยเป็นค่อยไปเนอะเหมือนเราให้เราเข้าใจว่าถ้าเกิดเราเคยผ่าน ความผิดหวังเสียใจมา สมมตินะเราเคยเลิกลากับแฟนที่คบกันมานาน แล้วเขาแบบ เขาเรียกนะเจ้าชงเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะไปมีคนอื่นตึ๊บออกมาแล้วเราก็อกหักรักคุดพอมันมีคนใหม่เข้ามาพอเราจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์อ่ะคุณเชื่อไหมว่าคุณจะหลอนว่าเฮ้ยเขาจะเจ้าชู้เหมือนคนเดิมไหมเขาจะแบบแอบมีคนอื่นไหมเขาจะคุยกับหลายคนไหมนู่นนี่นึกออกปะมันเป็นธรรมชาติแล้วมันเป็นปกติ แต่ถ้าเกิดเวลาเป็นตัวพิสูจน์แล้วเราต่างคนต่างจริงใจให้กัน แล้วเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ค่ะว่า คนนี้ไม่ได้เป็นเหมือนกับคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆโอเคเปิ้ลมองว่าไพ่สุดท้ายเป็นไพ่6ไม้นะเป็นไพ่ victory แปลว่าถ้าความสัมพันธ์นี้ค่อยเป็นค่อยไปอย่างช้าๆมันจะดีให้คุณเชื่อเซนส์คุณเองได้เลยค่ะอย่าอารมณ์แปรปรวนนะมันคนละเรื่องกันตรงที่ว่าถ้าคุณเชื่อว่าคนนี้คือใช่ให้คุณเชื่อแต่ว่าถ้ามันเป็นมาจากปมบาดแผลของคุณนะคุณอย่าแบบเฮ้ยลังเลโลเลกลับไปกลับมาอะไรเงี้ยไม่โอเคเนาะมันเป็นได้สองแง่เลยมันก็ต้องพูดทั้งสองแง่คือถ้าเกิดอารมณ์เรายังสวิงเรายังไม่พร้อมมีความสัมพันธ์ก็อย่าเพิ่งรีบค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆดูไปเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดในเชิงที่ไม่ดีเนาะอะไรอย่างนี้เนาะกับถ้าคุณเป็นคนมีเซนส์ประมาณนึงนะช่วงเนี้ยเปิ้ลบอกเลยค่ะว่าให้คุณเชื่อเซนส์คุณเองได้ว่าคนนี้มันใช่อ่ะเขาก็ชอบเราเหมือนที่เราชอบเขาอะไรเงี้ยให้คุณเชื่อได้เลยเพราะพลังงานด้านใต้เป็น2ถ้วยด้วยแปลว่าคุณจะเจอคนที่เขามีความจริงใจให้กับคุณเหมือนกันเปิ้ลต้องบอกว่าคนเนี้ยก็ดีนะถ้าเป็นคนใหม่เข้ามานะแต่ว่าให้ใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไป แต่ถ้าเกิดคนนี้คือคนที่วนไปวนมาและเป็นคนที่เคยที่ทำให้คุณเจ็บเนาะเป็นคนนี้แหละไม่ใช่เป็นคนเก่าคุณก็อาจจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์เหมือนกันแต่เปิ้ลมองว่าถ้ามันมีความจริงจังจริงใจเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยเขาจะไม่ทำผิดหรือไม่ทำให้คุณรู้สึกแย่อีกแต่มันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะค่อยๆคลายปมถูกปะว่าเขาไม่เป็นแบบนี้แล้วหรือคุณเองนะเปิ้ลไม่รู้ว่าใครเป็นฝ่ายที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจละกันแต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนอื่นมากกว่าที่ทำร้ายเราเนอะนั่นแหละคุณก็ต้องใช้เวลาในการค่อยๆพิสูจน์อย่าเพิ่งรีบถาโถมให้ใจหรือรีบเป็นแฟนกับเขาค่อยๆดูค่อยๆคุยว่าตกลงมันมีความจริงจังจริงใจมากเท่าไหร่แต่จากพลังงานไพ่เนี่ยมันบอกเลยค่ะว่ามันมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็มั่นคงเนี่ยพื้นที่แห่งความสำเร็จอะนอกจากตัวเองจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆแล้วมันก็หมายถึงคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องความรักความสัมพันธ์สูงด้วยเช่นกันนะก็ยินดีด้วยค่อยเป็นค่อยไปเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันเนาะต่อมา Love Story Oracle 1ใบคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ1ใบออกมาบอกว่า self love ค่ะรักตัวเองก่อนเนี่ยบางคนมีแผลจริงๆนะมันก็มองว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ดีพอแบบเขาจะชอบเราจริงๆหรอนู่นนี่นั่นแบบดราม่าอะไรเงี้ยก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเราต้องให้อภัยตัวเองให้ได้ก่อนเนาะ self love เนี่ยคือการรักตัวเองถูกปะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองอ่ะคุณจะรู้วิธีการรักคนอื่นว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกันเพราะฉะนั้น มันก็อาจจะสอนกันยากเนาะแต่ถ้าพูดในเชิงทฤษฎีมันดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมแต่ในทางปฏิบัติอะคือถ้าเราเป็นคนมีบาดแผลเราก็ต้องบอกว่าคนใหม่ไม่เหมือนคนเก่า อ่ะให้เราเข้าใจแบบนี้เราจะได้ไม่ได้เอาแบบเอาสิ่งที่ไม่ดีของคนเก่ามายัดเยียดหรือใส่กับคนใหม่ๆที่เข้ามาในความสัมพันธ์เนาะหรือถ้ามันเป็นคนเก่าที่วนกลับมาแล้วเขาเคยทำให้คุณบาดเจ็บคุณก็ต้องบอกว่าคุณกลับมารักตัวเองก่อนพอคุณรักตัวเองมากพอคุณจะรู้เลยค่ะว่าคนที่เข้ามานะถ้าทำให้คุณรู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเองรักตัวเองน้อยลงคนคนนี้ไม่ใช่แต่ถ้ากลับมาแล้วความสัมพันธ์เนี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีค่าเราแบบ นึกออกปะบางความสัมพันธ์อะเราอยู่แล้วเราจะรู้สึกว่าค่อยๆด้อยค่าไปเรื่อยๆอันเนี้ยไม่ใช่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขาภูมิใจที่มีเราอยู่ในชีวิตแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีค่าเราดูสวยเราดูหล่อเราดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะแปลว่าเขาส่งเสริมให้เรามีคุณค่าในตัวเองอะความรักเนี่ยถึงจะโอเคโอเคไหมอันนี้คือคำแนะนำจากไพ่กันละกันเนอะในการที่จะพิสูจว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่แต่ energy เปิ้ลคิดว่าคนนี้ใช่นะแต่ว่ามันแค่ต้องใช้เวลาในการค่อยๆเรียนรู้กันไปคือรีบไม่ได้นั่นเองก็คือเป็นภาษาของคนธาตุดินแหละซึ่งคนธาตุดินก็ชอบความมั่นคงอยู่แล้วแล้วก็ไม่ชอบอะไรที่มัน รวดเร็ว หวือหวาอะไรมากมายแล้วทำให้มันตื่นเต้นแต่ว่ามันไม่ยั่งยืนอะไรเงี้ยคุณก็จะไม่ชอบอยู่แล้วเนาะอะต่อมา rune ค่ะเรามาดู rune love กันบ้างค่ะ rune love อยากจะบอกคุณว่ามาค่ะ rune love อยากจะบอกคุณว่า อ้าวอันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือเฟย่านะเป็นการ์ดพิเศษนะแต่ก็เป็นความสวยงามนะอะถ้าอย่างเงี้ยก็แปลว่าเป็นแบบให้คุณกลับมารักตัวเองเหมือนกันเนอะเฟย่าเป็นคนที่มีความรัก perfect คล้ายๆ Empress เนอะคือรักตัวเองดูดีมีเสน่ห์แล้วก็มั่งคั่งแปลว่าถ้าตอนเนี้ยเรายังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นะมันยังดูแบบเรายังไม่ได้รักตัวเองมากพอเราก็เลยรู้สึกว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้รักเราขนาดนั้นคุณก็ต้องกลับมารักตัวเองเหมือน self love เมื่อกี้เนอะรักตัวเองทำตัวเองให้ดูดีให้มีฐานะการงานมั่นคงการเงินคือเลี้ยงดูตัวเองได้อาจจะไม่ต้องร่ำรวยมากแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปพึ่งใครนึกออกปะเราไม่ได้อยากจะมีความรักเพราะเราต้องการเอาตัวเองไปฝังอยู่กับอีกคนนึงหรือว่าความรักคืออีกคนนึงจะต้องมาเติมเต็มเราแล้วถ้าเกิดไม่มีเธอฉันจะเหมือนคนพิการหรือขาดอะไรบางอย่างเนี่ยไม่ได้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณเติมเต็มด้วยตัวคุณเองเนาะนั่นแหละเมื่อนั้นก็แปลว่าคุณก็จะแบบมีความรักที่ดีแมนัสค่ะเนี่ยขึ้นมาอีกใบนึงเมื่อกี้มันไม่ใช่การ์ด rune เนาะเปิ้ลก็เลยเปิดอีกใบนึงว่าแมนัสก็คือเป็น อะไรที่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันคุณอาจจะเจอคนนี้จากการที่คุณไปทำอะไรที่เป็นหมู่มากเนอะหรือคนคนนี้ความรักของคุณอาจจะผ่านออนไลน์อาจจะเจอกันน้อยแต่ว่ามันจะเป็นการพูดคุยผ่านทางโซเชียลมีเดียผ่านทางแชทผ่านทางอะไรอย่างนี้ มากกว่า แล้วคุณอาจจะอยากให้คนอื่นรับรู้มันอยู่ในสายตาของคนอื่นๆก็ได้ อาจจะเจอจากในที่ทำงานอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนมีคนจ้องมองเพ่งเล็งความสัมพันธ์นี้ของคุณเยอะอยู่ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ถามว่ามันเป็นการแต่งงานเห็นไหมมันก็มีโอกาสที่จะสมหวังลงเอยได้ในอนาคตนะ แล้วก็จะสามารถประกาศให้โลกรู้ได้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์นี้คือเราสองคนเป็นแฟนกันรักกัน ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบัง ถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์มันปิดบังอยู่เปิ้ลก็เชื่อว่าคุณอยากให้มัน public คุณอยากให้แบบเปิดตัวนู่นนี่นั่นเนาะ ซึ่งก็ต้องบอกว่ารีบไม่ได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้าคุณคือมันเหมือนเราไปคาดหวังให้เขาต้องทำอะไรบางอย่างมันไม่ได้ไง เราต้องทำที่ตัวเราก่อน ก็คือให้เราพัฒนาตัวเองรักตัวเอง พอรักตัวเองถึงจุดจุดหนึ่งคุณจะรู้ค่ะว่าคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณมั่นใจหรือทำให้คุณเสียเซลล์กันแน่เนาะ แล้วมันเป็นความรักที่ดีหรือไม่ดีกันแน่นะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนบ้าง เป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้นะ แต่คนอื่นรู้ว่าคุณมีคู่นะ คนธาตุดินมาค่ะ พฤษภกันย์มกรคนมีคู่ ความรักเป็นยังไงเอ่ยในช่วง 15 วันนี้มา คนมีคู่ธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มกรมาค่ะ เด็กถือไม้มาอีกแล้ว1เหรียญมาอีกแล้วที่ฉันสับแล้วนะเนี่ย4ไม้อ่ะโอเค Judgment ว้าว Nine of Cups แล้วก็9ดาบอ่ะเครียดเรื่องอะไรจ๊ะคนมีคู่มาคนมีคู่ค่ะความสัมพันธ์ชัดเจนก็ต้องบอกก่อนว่าใดๆก็ตามความสัมพันธ์ของคุณมันยังมีความมั่นคงอยู่เนอะมีสีไม้เป็นไพ่ของครอบครัวเป็นไพ่ของการแบบอยากจะลงหลักปักฐานอะไรต่างๆนานากันอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะแต่งงานกันแล้วหรือเป็นแฟนกันมันมีความมั่นคงค่ะและเป้าหมายก็คือ ไปอยู่ในจุดของการเป็นครอบครัวด้วยกันเนอะแล้วก็มีความสุขกันดีนะ9เหรียญไม่ใช่9เหรียญ9ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่มีความสุขเนอะแต่ไอความเครียดที่เกิดขึ้นอะเปิ้ลคิดว่าคุณอะรู้สึกว่ายังไม่พออะใช้คำนี้แล้วกันเนอะมันอาจจะอยากเติมเต็มมากกว่านี้คือถ้าเกิดมีอีกถ้วยนึงมันเป็น10ถ้วยคุณถึงจะแฮปปี้อาจจะอยากเขาเรียกอะไรถ้าเป็นแฟนกันอะคุณอาจจะเมื่อไหร่จะมาขอเมื่อไหร่จะแต่งงานเมื่อไหร่จะแบบพัฒนาไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการเก็บตังค์เพราะรู้สึกว่าคู่ของคุณหรือตัวคุณเองเนาะแล้วแต่กรณีเนาะอาจจะยังอยู่ในช่วงของการแบบ เพิ่งแบบยังไม่มั่นคงอาจจะเพิ่งเปลี่ยนงานมีโปรเจกต์งานหรือกำลังเก็บตังค์นู่นนี่นั่นอยู่ถ้าเกิดจะสร้างครอบครัวมันต้องใช้เงินใช่ไหมมันต้องมีความพร้อมอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะยังไม่ถึงจุดนั้นมันก็เลยทำให้เราอะเครียดค่ะว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะได้แต่งงานตกลงมันจะโอเคไม่โอเคเนาะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันดีนะแต่แค่ว่ามันไม่ดีเท่าที่คุณคาดหวังคุณก็เลยเครียดนี่คือ energy ที่เปิ้ลเห็นซึ่ง judgment ขึ้นมาก็ต้องบอกค่ะว่า คือให้เราดูพฤติกรรมได้เลยนะเปิ้ลมองว่าอะไรถ้าเกิดคุณกังวลนู่นนี่ไม่สบายใจนะอะไรที่คุณสงสัยลังเลแคลงใจนะมันจะไม่มีอะไรที่ปิดบังคุณได้นะ judgment ขึ้นมามันคือป่าวประกาศเนาะแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดมันมีอะไรที่ลับลมคมในเนี่ยคุณจะได้รู้ความจริงไม่ว่าคุณเป็นคนปิดบังหรือเขาเป็นคนปิดบังนะแต่ถ้ามันไม่มีเรื่องอะไรปิดบังคุณก็จะได้รู้ไงว่ามันไม่มีอะไรแล้วคุณก็จะได้ไม่เครียดเนาะประมาณนี้ซึ่งเปิ้ลมองว่ามันไม่แย่เนาะมันโอเคแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะมันอาจจะน้อยกว่าที่คุณคาดหวังคุณอาจจะได้มากกว่านี้อยากแบบให้มันอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นคุณก็เลยเกิดความเครียดก็ได้หรือความเครียดนี้ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรักเนาะเพราะว่าบางคนก็แต่งงานอยู่กันมานานนู่นนี่นั่นแล้วเนาะมันก็อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องความรักค่ะความรักของคุณรักกันดีแต่คุณอาจจะมีความเครียดในเรื่องของการสร้างครอบครัวสร้างฐานะหาเงินหรือว่าโปรเจกต์ใหม่งานใหม่อะไรใหม่ๆของคุณก็ได้เนาะหรืออาจจะอยากมีลูกก็ได้อะไรแบบนี้เนาะมันก็จะเป็นความเครียดเรื่องอื่นแต่ว่าไม่ใช่ความเครียดในเชิงความรักความสัมพันธ์นะคะ ถามว่ามีโอกาสจะมีลูกไหมก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องพยายามกันอีกหน่อยนึงอาจจะยังไม่ได้มีในช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะต้องเตรียมความพร้อมก่อนเพราะว่าพอมันมีความเครียดก็ต้องบอกว่ามันมียากเนาะแล้วก็ต้องแบบผ่อนคลายก่อนไม่เครียดก่อนทำใจสบายๆไม่งานหนักมีความสุข happy ดีดาไปแบบฮันนีมูนด้วยกันไปหาที่เที่ยวสร้างบรรยากาศร่วมกันมันก็อาจจะดีขึ้นตอนนี้มันเหมือนกับโฟกัสในเรื่องของการทำงานหาเงินแล้วก็ใช้ชีวิตแบบทั่วไปมากกว่า เนอะเพราะฉะนั้นก็ลดความเครียดมันมองว่ามันไม่ใช่ความเครียดที่เกิดจากปัญหาจริงๆเนอะอาจจะเป็นปัญหาจริงๆก็ได้แต่มันเป็นเรื่องงานไม่ใช่เรื่องความรักแล้วก็ไอ้ปัญหาถ้าเป็นเรื่องความรักมันจะเป็นปัญหาที่คุณเครียดขึ้นมาเองคือมันไม่ได้ดั่งใจคุณเท่านั้นซึ่งก็นะค่อยเป็นค่อยไปมีอะไรก็พูดจากันมันมองว่าสามารถพูดคุยกันได้เพราะสี่ไม้เนี่ยยังไงก็มั่นคงอยู่แล้วยังไงก็ยังอยากจะสร้างครอบครัวหรือไปด้วยกันต่ออยู่แล้วเนอะไม่ได้มีความแบบสั่นคลอนในเรื่องของความสัมพันธ์ใดๆนะจ๊ะต่อมา Love Story Oracle 1ใบคนมีคู่ธาตุดินบ้างค่ะมา คนมีคู่ธาตุดินไพ่บอกว่าฟันมีความสุขบ้างบางทีมันไม่ได้ enjoy ความสุขเท่าไหร่เนอะคือมันเหมือนกับจริงๆมันมีความสุขแหละแต่คุณคิดว่ามันไม่พอพยายามทำตัวสบายๆอย่าไปเครียดจนเกินไปค่ะมันคิดว่ามันเป็นความเครียดที่แบบมันเป็นการสร้างขึ้นมาของคุณเองทั้งที่จริงๆมันโอเคเนอะเพราะมันมี9ถ้วยนึกออกปะเปิ้ลก็มองว่า happy ดีอย่าไปกังวลอย่าไปแบบเกาะติดหรืออย่าไปแบบเหมือนคาดหวังอะไรที่มัน perfect จนเกินไปอ่ะคนธาตุดินหลายๆคนเนาะโดยเฉพาะราศีกันย์ลัคนากันนะก็จะเป็นคนที่เป๊ะเป็นคนที่แบบต้องการให้มันเป็นแบบที่คุณคาดหวังอะไรเงี้ยถ้ามันไม่เป๊ะคุณก็จะเครียดอะไรเงี้ยได้ขอให้คุณสนุกสนานบ้างไปเที่ยวด้วยกันบ้างก็จะทำให้บรรยากาศทุกอย่างดีขึ้นได้นะจ๊ะอันนี้เป็นคำแนะนำเนาะต่อมา Rune Love ค่ะอีกสักหนึ่งใบให้คนมีคู่ธาตุดินบ้างไพ่อยากจะบอกว่า มาอุ้ยดีดออกมาแล้วอิซ่าค่ะเป็นไพ่ของความนิ่งเงียบเฉยๆเนาะเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่บอกว่าช่วงเนี้ย อาจจะนิ่งๆห่างๆกันเพราะต่างคนต่างไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงินสร้างฐานะนู่นนี่แล้วความสัมพันธ์มันไม่คืบอย่างที่เปิ้ลบอกอะถ้าคุณเป็นแฟนกันคุณก็แบบเมื่อไหร่จะมาขอแต่งงานนู่นนี่นั่นตกลงจะยังไงแล้วคุณก็เครียดไปเองแต่ว่ามันยังไม่ใช่จังหวะเนอะเพราะอย่างที่บอกว่าคู่ของคุณอาจจะยังอยู่ในช่วงของการเก็บตังค์หาเงินหรือว่าปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใดๆหรือมีปัญหาส่วนตัวก็ได้หรือในทางตรงข้ามอาจจะเป็นเขานะที่เครียดไม่ใช่ตัวคุณอาจจะเครียดในเรื่องการวางแผนนู่นนี่นั่นอ่ะได้เหมือนกันเนาะแต่ว่านั่นแน่นอนค่ะสารภาพความสัมพันธ์ของคุณมันจะยังนิ่งๆไปเหมือนเดิมคือมันอาจจะยังไม่ได้แบบสมมติเป็นแฟนอาจจะยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้ซื้อบ้านยังไม่ได้อะไร15วันนี้มันจะคล้ายๆกับเดิมเนาะที่มีมาประมาณนี้แล้วก็อาจจะพูดคุยเจอกันน้อยในบางคู่เนื่องจากว่าทำงานหาเงินเนอะใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆแล้วก็แบบไม่ เลื่อยเปื่อยอ่ะใช้คำว่าเลื่อยเปื่อยละกันมันก็อาจจะดูไม่ค่อยสดใสก็แนะนำว่าถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็หาเวลาไปพักบ้างบางทีความเครียดถ้าเกิดจากงานนะแนะนำเลยค่ะชวนแฟนไปเที่ยวมันจะได้ผ่อนคลายด้วยได้สานสัมพันธ์ด้วย2เด้งเนาะแต่ถ้ามันเป็นความเครียดที่เกิดจากการที่แบบอยากพัฒนาความสัมพันธ์แล้วยังพัฒนาไม่ได้ทำใจค่ะมันยังเป็นจังหวะเวลาที่ยังไม่พร้อมเนาะอาจจะยังแบบรีบไม่ได้อิซ่าก็บอกว่าพักก่อนเลยรอก่อนเลยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะดูฟรีซอยู่นิดหนึ่งเนาะมันยังไม่ได้มีอะไรที่ action พัฒนาเพิ่มเติมอะไรเท่าไหร่นะอ่ะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของคน ธาตุดินค่ะโดยรวมค่อนข้างจะดีมากเลยนะโดยเฉพาะคนโสดนะกระดีกระดามากขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย